สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่ามีประเด็นหลากหลายนะคะ ทำสถิติแล้วทำสถิติอีกนะคะ อย่างทางด้านของตลาดสกุลเงินดิจิทัลจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการปรับตัวลดลงนะคะ มีแรงขายทำกำไรออกมาแล้วก็ทรุดตัวลงมาค่อนข้างจะแรงโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
หลายๆสกุลนั้นร่วงลงมาเกือบๆ สิบสี่ถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันค่ะ ทิศทางราคาทองคำซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับเหรียญดิจิทัลนี่นะคะ ก็วันนี้พุ่งทะยานขึ้นมานะคะ ดูเหมือนว่าจะพยายามขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญด้วย เดี๋ยวต้องรอติดตามสถานการณ์ต่างๆต่อไปด้วยค่ะ
เขามีการออกมาเตือนแล้วนะคะ
อืม
ใครที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลช่วงนี้อาจจะต้องระวังกันสักนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าราคาลงค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะคะส่วนทางกับตลาดหุ้นนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทย
ค่ะ อืม
วันนี้ต้องบอกว่ารับปัจจัยหลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเลขของสหรัฐจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานที่ลดลง หรือว่าแม้แต่ จี ดี พี ของจีนที่มีการปรับตัวดีขึ้น สะท้อนมาที่บ้านเรากันด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าหลักพันอยู่แต่ว่าก็ยังคงลดลง
ค่ะ อา
วันนี้ตลาดหุ้นก็เลยปรับบวกขึ้นมาได้ประมาณ ยี่สิบห้า จุดค่ะ
วันนี้ก็มีประเด็นดราม่าด้วยนะคะ พอพูดถึงเรื่องราวของการลงทุนนะคะ วันนี้เนี่ยทางด้านของบริษัท แอนท์ กรุ๊ป นะคะ เขาก็ออกโรงมาชี้แจงเลยนะคะว่ากรณีที่สำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยระบุว่าทางด้านของทางการจีนบังคับให้แจ็คหม่าเทขายหุ้นที่มีทั้งหมดใน
อา ค่ะ
แอนท์ กรุ๊ป ออกมาไม่เป็นความจริง แต่ว่าหุ้นดังกล่าวเนี่ยนะคะ อย่างอาลีบาบาวันนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักนะคะ ร่วงลงไปกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องรอติดตามด้วย อันนี้กลายเป็นมหากาพย์เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว
อืม ค่ะ ต้องบอกว่าแจ็คหม่าตอนนี้อาจจะโดนหลากหลายเรื่องหน่อยนะคะ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าไปวิจารณ์ในเรื่องของสถาบันการเงินของจีน
อืม ค่ะ อา
วิจารณ์อะไรไม่วิจารณ์ วิจารณ์เรื่องนี้ ยาวเลยนะคะในเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ นะคะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นละค่ะ ท่ามกลางประเด็นที่ทางด้านของจีนเองนั้นนะคะ ก็ยังดูไม่ค่อยพอใจกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ หลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐและญี่ปุ่นนะคะ ผู้นำของทั้งสองประเทศได้มีโอกาสพบปะหารือกัน กลายเป็นว่าไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการรวมตัวเป็นพันธมิตรที่จะต่อต้านการขึ้นมาทำการต่างๆของประเทศจีนละค่ะ และหนึ่งในนั้นก็ไปก้าวล่วงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจอธิปไตยของจีนที่มีต่อไต้หวันด้วยนะคะ ประเด็นดังกล่าวค่ะ ทางด้านของจีนก็เลยมีการออกมาแสดงความกังวลอย่างมากและคัดค้านอย่างแข็งกร้าวในวันนี้นะคะ กับแถลงการร่วมที่เผยแพร่หลังการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสหรัฐและญี่ปุ่น ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับจีนอย่างเช่นเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ฮ่องกง ไต้หวัน และน่านน้ำในทะเลจีนใต้ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐและนายโยชิฮิเดะซูงะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นได้ตกลงกันในการประชุมสุดยอดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ประเด็นดังกล่าวนี้กดดันทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นทรุดตัวลงมาด้วยนะคะ เนื่องจากกังวลเกี่ยวกับความไม่ลงรอยหรือว่าความขัดแย้งที่จะอาจจะมีขึ้นกับจีนโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนระบุในแถลงการณ์ค่ะว่าเราขอเตือนสหรัฐและญี่ปุ่นให้ตระหนักถึงความกังวลของจีนอย่างจริงจัง ปฏิบัติตามหลักการจีนเดียวรวมทั้งหยุดก้าวก่ายกิจการภายในของจีนและหยุดทำลายผลประโยชน์ของจีนในทันที โดยจีนจะใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยความมั่นคงและผลประโยชน์ด้านการพัฒนาของชาตินะคะ สหรัฐและญี่ปุ่นได้ขยายความร่วมมือในด้านความมั่นคงในภูมิภาค ด้านเทคโนโลยีและด้านอื่นๆ โดยให้ความมั่นสัญญาในการเป็นพันธมิตรที่จะเผชิญกับความท้าทายที่เกิดขึ้นจากจีน ผู้นำทั้งสองได้ยืนยันถึงความสำคัญในการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน ซึ่งนับเป็นประเด็นอ้างอิงที่สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับจีนค่ะ เนื่องจากไต้หวันณปัจจุบันนี้เป็นปัญหาด้านอาณาเขตที่อ่อนไหวที่สุดของจีนด้วยค่ะ
จีนกับสหรัฐเขาชัดเจนดีนะคะ
อืม
อย่างเรื่องที่เขาจะร่วมมือกันอย่างกรณี
ค่ะ
climate change นี่ก็ดูจับไม้จับมือกันดีนะ
อา
แต่พอมาเป็นเรื่องที่เกิดกันภายในหรือว่าแม้แต่เรื่องต่างๆที่อาจจะมีในเรื่องของประเทศอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็มีการแสดงความคิดเห็นตอบโต้กันไปมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
อา ใช่ค่ะ
ติดตามกันต่อค่ะ จากทางด้านของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ที่ต้องบอกว่าเขามีผลสำรวจออกมาด้วยนะคะ จากบริษัทยักษ์ใหญ่หลากหลายบริษัทเลยค่ะการจ้างงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเขาอาจจะมีการปรับลดพนักงานหรือว่าจ้างงานใหม่น้อยลงด้วยนะคะ หลังจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นกดดันในเรื่องของภาพรวมทางด้านของเศรษฐกิจของเขาค่ะ ผลสำรวจซึ่งจัดทำโดยสำนักข่าวเกียวโดมีการเปิดเผยค่ะ บริษัทขนาดใหญ่ครอบคลุมถึงบริษัท หนึ่งร้อยสิบ แห่งราวประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในญี่ปุ่นมีแผนที่จะปรับลดการจ้างพนักงานใหม่ในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเริ่มในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทหลายแห่งยังคงระมัดระวังเกี่ยวกับสถานการณ์ในอนาคต เนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นบริษัทด้านการขนส่งและท่องเที่ยว ซึ่งมีจำนวนผู้ใช้บริการลดลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ บริษัทในภาคการผลิตมีแผนที่จะขยายธุรกิจและจ้างงาน ผู้ที่เพิ่งจบการศึกษาเพิ่มขึ้น หลังธุรกิจได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรวมไปถึงเศรษฐกิจสหรัฐและก็เศรษฐกิจจีนค่ะนอกจากนี้มีบางส่วนนะคะที่ได้มีการปรับเปลี่ยนแผนการจ้างงานในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ได้มีการปรับลดการจ้างพนักงานใหม่ลงในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ สำหรับปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัท สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ปรับลดการจ้างพนักงานใหม่ลงจากปีก่อน ขณะที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการจ้างพนักงานใหม่ ส่วนอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีการจ้างงานในระดับที่ใกล้เคียงกับปีงบการเงิน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม โดยสำนักข่าวเกียวโดนะคะเขาได้สำรวจข้อมูลในช่วงต้นเดือนมีนาคมจนถึงกลางเดือนเมษายน มีบริษัทที่เข้าร่วมตอบแบบสอบถามในครั้งนี้นะคะ เช่น Toyota Motor Nissan Motor Sony Group Japan Airlines Nintendo แล้วก็ Mizuho Financial Group ด้วยค่ะ
ไปดูต่อนะคะจากที่ญี่ปุ่นนะคะณปัจจุบันนี้นะคะก็ยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดโอซาก้าระบุนะคะบอกว่าอาจจะต้องมีการประกาศฉุกเฉินอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นปรับตัวสูงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันค่ะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะมันก็ทำให้ต้องมีการไปขยับขยายการลงทุนอื่นๆด้วยอย่างเช่นสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะคะที่เราได้เล่ากันไปในช่วงต้นรายการนะคะปรากฏว่าทางด้านของเกาหลีใต้เขาก็มีความสนใจในการลงทุนในสกุลเงินคริปโตเช่นเดียวกันละค่ะและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเคยเกิดขึ้นนะคะกับทิศทางของราคาในเกาหลีใต้เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าคนเกาหลีใต้เนี่ยเขาให้ความสนใจในการลงทุนในบิตคอยน์ซึ่งในจังหวะเวลาที่ราคาเนี่ยมันร่วงลงอย่างรุนแรงนะคะก็มีจังหวะในการเข้าซื้อเข้าขายนะคะเช่นเดียวกันกับบ้านเรานะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นราคาที่สะท้อนตลาดแต่อันนั้นเป็นประประเด็นปัญหาที่เราไม่สามารถจะซื้อสกุลเงินคริปโตนะคะในสกุลเงินวอนที่ราคาเทียบเท่ากับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐได้นะคะมันคือมีราคาพรีเมียมอ่ะพูดง่ายๆนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่เขากังวลนอกเหนือจากการเข้าถือครองสกุลเงินที่สนใจอยากจะลงทุนแล้วนั่นก็คือการเปิดช่องนะคะพอเห็นมีความสนใจมากๆอาจจะมีการฟอกเงินได้ด้วยละค่ะสำนักงานประสานงานด้านนโยบายของเกาหลีใต้ก็เลยระบุนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางการเกาหลีใต้ก็เตรียมวางแผนที่จะปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีอย่างเช่นการฟอกเงินด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่ราคาคริปโตพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งตอนนี้
อืม ค่ะ
คณะกรรมาธิการบริการการเงินซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินจะกำหนดให้สถาบันการเงินยกระดับการตรวจสอบการถอนเงินเสมือนซึ่งถ้าหากว่ามีข้อสงสัยว่าอาจจะฟอกเงินเนี่ยให้รีบรายงานต่อหน่วยข่าวกรองทางการเงินโดยทันทีให้ตรวจสอบการโยกย้ายเงินที่ผิดกฎหมายส่วนทางด้านของกระทรวงการคลังและสำนักงานกำกับดูแลการเงินของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นหน่วยงานการตรวจสอบทางการเงินก็ระบุบอกว่าตอนนี้วางแผนที่จะติดตามการโยกย้ายเงินเสมือนนอกประเทศอย่างผิดกฎหมายอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะหลังจากที่แพลตฟอร์มการซื้อขายสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีในเกาหลีใต้ Bithumb เนี่ยนะคะระบุบอกว่าปัจจุบันบิตคอยน์มีราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านวอนต่อเหรียญหลังจากทำสถิติแตะแปดสิบล้านวอนหรือว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อเหรียญในการซื้อขายเป็นครั้งแรกในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
อาจจะมีความเสี่ยงกับนักลงทุนนะคะ ดังนั้นหลากหลายประเทศเลยที่จะต้องมีกฎหมายเข้ามาควบคุมกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันเลยก็คือกรณีที่สหรัฐเขาออกมาเปิดเผยรายชื่อหลากหลายประเทศเลยนะคะ
อา ค่ะ
กรณีเกี่ยวกับการปั่นค่าเงินหรือว่าการทำให้ค่าเงินเนี่ยบิดเบือนไปจากตลาด มีประเทศไทยด้วยแต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าในเรื่องนี้ไม่ได้มีนัยยะสำคัญสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันชี้แจงกับสหรัฐแล้วด้วยว่านโยบายในเรื่องของการดำเนินค่าเงินบาทของบ้านเราเป็นอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
อีกหนึ่งประเทศที่ต้องบอกว่าถูกกล่าวหาในครั้งนี้นะคะ ก็คือไต้หวันค่ะ ล่าสุดวันนี้ไต้หวันก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่ายืนยันเลยไต้หวันไม่ได้มีการปั่นค่าเงินนะคะ แล้วที่สำคัญในเรื่องของการดูแลค่าเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปตามที่ธนาคารกลางของไต้หวันเขามีการออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ด้วยค่ะธนาคารกลางไต้หวันนะคะมีการออกแถลงการณ์ว่าไต้หวันไม่เคยใช้อัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศเพื่อให้เกิดข้อได้เปรียบทางการค้าอย่างไม่เป็นธรรม หลังกระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าไต้หวันมีนโยบายดำเนินการที่เข้าข่ายบิดเบือนค่าเงิน ซึ่งละเมิดกฎหมายทางการค้าของสหรัฐที่ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่กระทรวงการคลังสหรัฐไม่ได้บอกนะคะว่าทั้งไต้หวัน สวิตเซอร์แลนด์และเวียดนามมีการละเมิดกฎหมายนี้อย่างเป็นทางการในรายงานรอบครึ่งปีแรกว่าด้วยประเทศที่บิดเบือนค่าเงิน โดยให้เหตุผลว่ายังมีหลักฐานไม่เพียงพอค่ะ โดยธนาคารกลางไต้หวันนะคะเขาระบุว่าไต้หวันได้ส่งรายงานชี้แจงให้สหรัฐแล้ว ก่อนที่กระทรวงการคลังสหรัฐจะมีประกาศเช่นนี้ออกมาค่ะ โดยในรายงานมีการร้องขอให้ผ่อนปลดผ่อนเกณฑ์นะคะ พิจารณาการบิดเบือนค่าเงิน สาม รายการ ก็คือมียอดเกินดุลการค้าสำหรับสหรัฐเกิน สองหมื่น ล้านดอลลาร์ มีการแทรกแซงการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเกินกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และมีดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนื่องจากในช่วงนี้ยังมีการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่การส่งออกสินค้าด้านเทคโนโลยีของไต้หวันนะคะ ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง หลังผู้บริโภคทั่วโลกมีความต้องการคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ เพื่อใช้ทำงานจากที่บ้านมากขึ้น ทำให้ไต้หวันมียอดเกินดุลการค้ากับสหรัฐ และทำให้มูลค่าของสกุลเงินดอลลาร์ไต้หวันปรับตัวสูงขึ้น ท่ามกลางปัญหาสงครามการค้าจีนกับสหรัฐ ที่ทำให้ความต้องการสินค้าเทคโนโลยีจากไต้หวันเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาดูการตลาดหุ้นไทยวิ่งค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ จะตั้งรับอย่างไรดี ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะกังวลว่าจะรับได้ไหมนะคะจะไปได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้วิ่งแล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่ายอดตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นไปต่อหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีการยุบย่อลงไปค่ะ แต่วันนี้ตลาดหุ้นปรับบวกขึ้นมาได้นะคะ แต่สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงไม่แน่นอน ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไร แล้วยังมีหุ้นตัวไหนพอที่นักลงทุนจะเข้าไปเก็บได้บ้าง วันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษจากการที่เราได้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Market Today มาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าเราดูการแพร่ระบาดหรือว่าแม้แต่ตัวเลขนะคะ คือตอนนี้เราจะเห็นอยู่สักประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ถ้ามันไม่รุนแรงไปกว่านี้ ตลาดก็ยังคงไหวอยู่ใช่ไหมคะ หรือว่าถ้ามองกันอีกแง่หนึ่งกรณีคลัสเตอร์ใหม่ๆที่ตอนนี้เราอาจจะไม่รู้ว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า เพราะว่าต้องติดตามในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะเดินทาง ถ้ามันรุนแรงมากขึ้นกว่านี้ล่ะคะ เราจะมีผลต่อในเรื่องของตลาดหุ้นยังไงกันบ้างคะ
ครับเอ่อภาพแรกเลยก็คือ สิ่งที่เราคาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเองเลื่อนออกไปนะครับล่าสุดเองเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
โนมูระมีการประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจไทย ในส่วนตัวการแพร่ระบาดโควิดระลอกสามเองเนี่ยนะครับก็จะมีผลนะครับทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับล่าช้าออกไปอีกนะครับโดยเบื้องต้นเองก็ประเมินว่า
ค่ะ
จี ดี พี ปีนี้นะครับจากเดิมคาดการณ์ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอาจจะลดลงมาเหลือแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดิมทีเนี่ยเราคาดการณ์ว่า
อืม
สถานการณ์การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับจะกลับสู่ภาวะปกติในช่วงก่อนวิกฤตโควิดได้เนี่ยนะครับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งของปีหน้าเนี่ยก็คงต้องเลื่อนไปเป็นช่วงไตรมาสสามของปีหน้าแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขเที่ยวปีนี้ก็คาดการณ์ว่าอาจจะเหลือแค่ประมาณสักสองล้านคนนะครับนั่นหมายความว่าต่อเดือนเนี่ยนะครับเต็มที่ก็แสนถึงสองแสนคนต่อเดือนที่อาจจะเข้ามาได้ในช่วงที่เราค่อยๆผ่อนคลายมาตรการนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมภาคบริการบ้านเราเองนะครับยังคง เผชิญนะครับปัญหาความเสี่ยงนะครับแล้วก็ยิ่งเมื่อเราควบคุมสถานการณ์ได้ไม่เร็วเนี่ยนะครับมันก็เป็นที่มาว่างบประมาณทางการคลังนะครับที่ควรจะต้องถูกนำไปใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเองเนี่ยอาจจะต้องเอามาเยียวยานะครับเศรษฐกิจภายในเพิ่มเติมก่อนนะครับนี่ก็คงเป็นจุดที่เราคงต้องค่อยๆประเมินกันครับ
ค่ะ ค่ะ มองโตเศรษฐกิจน่าจะขยายตัวได้ไตรมาสสามปีหน้าแล้วอย่างนี้เราประเมินปีหน้าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้เท่าไหร่หรอคะ
เอ่ออาจจะมีโอกาสนะครับ bounce back หรือว่าฟื้นตัวได้ได้ดีขึ้นนะครับจากตัวเลขเดิมที่เรามองแถวๆเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขปีหน้าเองอาจจะต้องอยู่ในจุดของการประเมินนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อตอนนี้ประเมินยากนะครับว่าเอ๊ะตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ค่ะ
เอ่อปรับฐานเสร็จหรือยังนะครับเพราะว่าถ้าเราคล้อยไปช่วงเดือนพฤษภาคมก็ยังเป็นจุดที่
ค่ะ
ความเสี่ยงของตลาดโลกเองเนี่ยอาจจะมีอยู่นะครับในเรื่องการเข้าสู่จุดที่ทางเฟดเนี่ยต้องมีการส่งสัญญาณปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินนะครับในบางภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยากให้ดูแบบนี้มากกว่านะครับโครงสร้างเศรษฐกิจระยะกลางยาวเนี่ยยังพอไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วงที่ตลาดปรับฐานแรงๆลงมาเนี่ยนะครับให้มองเป็นโอกาสในการซื้อนะครับโดยเฉพาะโซนดัชนีใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ลงไปเนี่ยนะครับเป็นโซนที่ค่อยๆแบ่งไม้ซื้อได้นะครับระดับปัจจุบันเองสถานการณ์ยังคงไม่แน่นอนนะครับก็คงเลือกหุ้นเป็นรายตัวเลือกเป็นรายธีมไปก่อนนะครับสำหรับทิศทางการลงทุนในช่วงนี้ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยความหวังของเราก็คือในเรื่องของวัคซีนนะคะตอนนี้ก็ ยอมละที่จะให้โรงพยาบาลหรือว่าภาคเอกชนนำเข้าวัคซีนเพื่อที่จะเข้ามาดูแลประชาชนกันได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีต่อตลาดหุ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเป็นภาพที่ดีครับเพราะว่าเท่าที่เราสอบถามกับตัว
ค่ะ
ผู้บริหารนะครับโรงพยาบาลหลายที่เนี่ยเขาพยายามนะครับที่จะนำตัววัคซีนตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่วัคซีนที่ภาครัฐนำมาใช้ก่อนอยู่แล้วนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับตัวประชาชนนะครับเพราะถ้าเราดูสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับยอดฉีดวัคซีนนะครับรายวันนี้เนี่ยมันอยู่ระดับประมาณสักต่ำหมื่นรายต่อวันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่ยังค่อนข้างจำกัดอยู่นะครับเราอยากเห็นการ
ค่ะ
เร่งฉีดวัคซีนต่อวันเนี่ยนะครับให้สูงกว่านี้นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดภาพของการป้องกันนะครับโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องการให้เกิด herd immunity นะครับในระยะ อันใกล้นะครับให้เร็วที่สุดครับผม
ค่ะถ้าอย่างนั้นขอดูเจาะในกลุ่มอุตสาหกรรมโรงพยาบาลกันสักนิดนึงนะคะคุณกรภัทรคะเพราะว่าพอมีข่าวดีในเรื่องของวัคซีนมาแล้วนี้ มีกลุ่มอุตสาหกรรมหรือว่าตัวไหนของโรงพยาบาลเข้าไปเก็บได้ไหมคะหรือว่าบางตัวมันแพงเกินไปแล้วหรือยัง
โดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาเร็วนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งได้ประโยชน์โดยตรงต่อการ ฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับแล้วก็ของการ ตรวจผู้ติดเชื้อด้วยนะครับเราเห็นสองโรงพยาบาลที่ outperform ขึ้นมาก่อนก็คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับซึ่งได้จุดได้เปรียบในเรื่องตัวประกันสังคมแล้วก็
ค่ะ
location ในกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นคลัสเตอร์หลักนะครับที่มีจำนวนผู้มาตรวจเชื้อกันมากขึ้นนะครับ outperform ขึ้นมานะครับในส่วนตัวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เองเนี่ยนะครับวันนี้เรามีการปรับมูลค่าพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
เป็นการ roll target นะครับเพราะว่าการลงทุนเองเนี่ยมองระยะยาวมากขึ้นไปเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แทนนะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เองเราปรับมูลค่าพื้นฐานมาที่ เอ่อสิบเก้าบาท นะครับสามสิบนะครับก็ผมมองว่าโซนต่ำกว่า สิบหกบาทห้าสิบ จะเป็นโซนซื้อลงทุนได้สำหรับตัว
ค่ะ
เกษมราษฎร์นะครับส่วนจุฬารัตน์เราก็มีการปรับมูลค่าพื้นฐานขึ้นมาเช่นกันจุดด้อยกว่านิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องตัว location นะครับที่อาจจะไม่ได้ประโยชน์ มากนะครับเท่ากับตัวเกษมราษฎร์ซึ่ง location โดยรวม อยู่ในคลัสเตอร์กรุงเทพที่เด่นชัดกว่านะครับอันนี้ก็จะมีมูลค่าพื้นฐานใหม่ที่บริเวณสี่บาทนะครับสี่สิบแปดนะครับก็จะมี upside จากตรงนี้มาสักเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโซนสามบาทบวกลบเนี่ย
อืม ค่ะ
จุฬารัตน์ก็สามารถซื้อลงทุนได้นะครับแล้วก็ผมยังจับตาดูโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับแม้ว่าระยะสั้นเองเราอาจจะเห็นการ หันประมาณการลงของตลาดนะครับเนื่องจาก ปริมาณนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่อาจจะเข้ามารักษาพยาบาลในบ้านเราลดลงนะครับเพราะว่าแน่นอนแล้วว่า reopening นะครับประเทศเนี่ยไม่ได้เร็วหรอก แต่จุดที่เป็นบวกคือวัคซีนทางเลือกนะครับของโรงพยาบาลขนาดใหญ่ผมคิดว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่
ค่ะ
ค่อยๆนะครับดึงผลประกอบการของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยให้มีการฟื้นตัวนะครับในแง่โมเมนตัม
อื
earning รายไตรมาสเนี่ยนะครับต่อเนื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าโซนยี่สิบสองบาทบวกลบนะครับเป็นโซนที่ดีผมคิดว่าตัวโรงพยาบาลกรุงเทพเองเนี่ยเป็นหุ้นตัวหนึ่งในกลุ่ม
ม ค่ะ
Big Cap ไตรมาสสองที่อาจจะ outperform ตลาดได้ด้วยนะครับผมคิดว่านักลงทุนลองจับตาดูแล้วกันครับผม
ค่ะ อืม ค่ะในส่วนของธีมการลงทุนล่ะคะก่อนที่จะไปทยอยปรับพอร์ตในช่วงเดือนพฤษภาคมตอนนี้เราจะมองในเรื่องของ ธีมการลงทุนรูปแบบไหนได้บ้างคะเพื่อที่จะเหมาะกับสถานการณ์ในบ้านเราด้วยที่อาจจะต้องดูเป็นรายวันไปอะค่ะ
ครับคือกลุ่มที่ได้ผลกระทบเยอะจากโควิด สิบเก้า เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกภาคบริการโรงแรมท่องเที่ยวซึ่งราคาหุ้นมันก่อนเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าให้รอจังหวะนะครับถ้าจะซื้อลงทุนให้ซื้อให้ลึกนะครับก็คือต้องมี การปรับฐานลงมาพอสมควรก่อนนะครับแล้วก็เน้นคนที่มีหนี้น้อยหน่อยนะครับในกลุ่มโรงแรมเองนะครับอาจจะมองตัวเซ็นเทลถ้ามีการปรับฐานลงมานะครับแล้วก็สายการบินเองก็อาจจะดูตัว บี เอ นะครับแล้วก็แน่นอนภาคอากาศยานนะครับถ้าราคาหุ้นลงมาแบบมี discount เองก็อาจจะน่าสนใจนะครับ ใครที่พูดถึงตัวกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก่อนเพราะว่านักลงทุนไทยหลายๆคนชอบนะครับตัวกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะแล้วมองว่าระยะยาวเองก็ตามในโควิด สิบเก้า มันจะผ่านพ้นไปนะครับซึ่งแน่นอนนะภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงว่าในการวางกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็คงต้องมีใช้ที่เข้ากันหน่อยว่าเอ๊ะเราจะมองตัวไหนก่อนนะครับส่วนกลุ่มที่ผมคิดว่ามีโอกาส
ค่ะ
outperform นะครับไม่ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะรุนแรงหรือไม่ก็ตามนะครับแล้วก็ถ้าจังหวะตลาดเองปรับตัวขึ้นต่อเนื่องก็ยังคงมีโอกาสไปต่อได้นะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราชอบตัว
ค่ะ
เค ซี อี HANA นะครับกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเพราะในแง่ของตัว demand ของเซมิคอนดักเตอร์โลกเนี่ยนะครับยังคงขยายตัวแล้วก็เติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ภาพของตัว ระยะสั้นเองเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการทยอยเปิด เอ่อ product นะครับที่ล้อไปกับตัว ห้าจี เพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
อย่างตัว Apple เองก็น่าจะเปิด product ใหม่ๆเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับเป็นพวกกลุ่มชิ้นส่วนเนี่ยต้องบอกว่าได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ค่าเงินเองผมคิดว่าใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้ามีแนวโน้มอ่อนค่าเป็นภาพบวก ส่วนกลุ่มส่งออกอาหารก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อาจจะโฟกัสที่ ซี พี เอส ซึ่งเป็น laggard แล้วก็ฐานกำไรค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็
ค่ะ
Consumer Finance เองก็อาจจะโฟกัสที่ตัว หุ้นสวัสดิ์นะครับเพราะว่าตัวนี้เองก็ต้องบอกว่าภาพกลางระยะยาวเองเนี่ยยังคงเติบโตได้อยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็เป็นกลุ่มหลักๆนะครับที่น่าสนใจ ส่วนตัว Home Improvement เราจะเห็นว่าตลาดเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ Global Home ตัวดู Home นะครับซึ่งเคย outperform ตลาดในช่วง wave แรกเนี่ยนะครับแล้วก็ผลกระทบของตัว กำไรโดยรวมนะครับต้องบอกว่าจำกัดกว่ากลุ่มค้าปลีกอื่นๆนะครับรอบนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้อยากให้สวิตช์มาดู
อืม
Home Pro บ้างว่า Home Pro เองเนี่ย ฐานกำไรถือว่าค่อนข้างใช้ได้และราคาหุ้นยัง laggard อยู่นะครับล่าสุดเราก็มีการปรับมูลค่าพื้นฐานนะขึ้นมาที่
ค่ะ
สิบเจ็ดบาทสามสิบ สำหรับตัว Home Pro นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นหุ้นทางเลือกสำหรับนักลงทุนครับผม
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ต้องบอกว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ
ค่ะ
แน่นอนอาจจะทำให้ภาคธุรกิจหรือว่าแม้แต่ตัวเราเองยังคงต้องมีการป้องกันระมัดระวังอย่างที่สุดนะคะ ล่าสุดทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้จึงได้มีการประกาศปิดทำการ สิบเอ็ด สาขาค่ะ เพราะว่าในแต่ละสาขานะคะ พบว่ามีพนักงานหรือว่ามีผู้ที่ใกล้ชิดผู้ป่วยไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด สาขานะคะ จะมีการปิดกันตั้งแต่วันนี้ค่ะ สาขาบิ๊กซีระยองนะคะ ปิดวันนี้ถึง ยี่สิบหก เมษายน สาขานิคมพัฒนาระยองนะคะ ปิดจนถึง ยี่สิบหก เมษายนค่ะ สาขาเทสโก้โลตัสระยองปิดจนถึง ยี่สิบห้า เมษายน สาขาอาคารสิรินรัตน์พระรามสี่นะคะ ปิดวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะคะ เนื่องจากพนักงานใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อค่ะ สาขาคูบอนปิดวันนี้นะคะ จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สาขาศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี ปิดวันนี้จนถึง สิบแปด พฤษภาคมค่ะ สาขาเทสโก้โลตัสประชาชื่นนะคะ ปิดจนถึง ยี่สิบแปด เมษายน สาขาโรบินสันร้อยเอ็ดนะคะ ปิดในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำการตามปกติแล้วค่ะ สาขาปาโชทาวเวอร์ก็เช่นเดียวกัน พรุ่งนี้เปิดทำการตามปกติ สาขาเทสโก้โลตัสจรัญสนิทวงศ์นะคะ เปิดจนถึง ยี่สิบหก เมษายน และสาขาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปิดตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังกันสักหน่อยนะคะ ในระยะเวลาสักประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่วันนะคะสถานการณ์ต่างๆน่าจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่ามีการระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เราไปดูกันบ้างในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ ที่อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ตลาดต่างๆอาจจะมีความผันผวน ดังนั้นนักลงทุนส่วนหนึ่งก็อยากจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงค่ะ อยากจะลงทุนในตราสารหนี้นะคะ วันนี้ทางด้านของบลจ.กสิกรไทยก็มีทางเลือกมาฝากกันแล้วค่ะ โดยออกนะคะเป็นกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ สองศูนย์สองสอง เอช นะคะ เป็นรูปแบบกองทุน Term Fund Plus ค่ะ เปิดเสนอขายวันนี้วันแรกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ใช้กลยุทธ์การลงทุน Buy and Maintain เน้นกระจายการลงทุนในตราสารหนี้กว่า แปดสิบ ตราสาร ซึ่งมากกว่ากองทุน Term Fund ทั่วไปนะคะ ลงทุนในตราสารหนี้ Investment Grade ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงกระจายการลงทุนบางส่วนในเงินฝากต่างประเทศเพื่อลดความผันผวนให้กับพอร์ตการลงทุน เน้นลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดีทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชีย ผ่านกองทุนต่างประเทศ Invesco ASEAN Bond Fixed Maturity Fund สองศูนย์สองสอง ในสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ซึ่งบริหารจัดการโดย Invesco บลจ.ชั้นนำระดับโลก ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการกองทุนตราสารหนี้ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะไปกระจายการลงทุนในเงินฝากต่างประเทศ เช่นเงินฝาก พี ที Bank Rakyat อินโดนีเซีย เงินฝากกาตาร์ National Bank เงินฝาก Bank of China กองทุนนี้เหมาะสำหรับผู้ที่อยากกระจายการลงทุนในตราสารหนี้และเงินฝากต่างประเทศ และสามารถถือครองหน่วยลงทุนได้เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ
การกระจายการลงทุนก็ถือว่าเรากระจายความเสี่ยงและที่สำคัญยังสร้างผลตอบแทนได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะนะคะ ก็เป็นทางเลือกการลงทุนที่นำมาฝากกันนะคะ ในค่ำคืนวันนี้ พรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ